สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัด ชุดเซต อี พี ที่สามสิบนะคะ หนึ่งเซตจะมีสี่กระถางนะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบบาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ในหนึ่งเซตจะมีไซส์แม่พันธุ์ให้หนึ่งกระถางนะคะ หนึ่งกระถางและอีกสามกระถางก็จะเป็นไซส์ลูกๆเนาะ ปูลงคลิปวันที่เก้าเมษายนนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันสุดท้ายของ เอ่อส่งท้ายสงกรานต์เนาะ ก็คือวันจันทร์ที่สิบนะคะ ปูส่งของถึงแค่วันจันทร์เนาะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ส่งท้ายนะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูนะคะ เรามาดูเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ไซส์แม่พันธุ์ต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับ บางท่านเนาะอยากจะทำจำนวนนะคะ หัวน่าจะผ่าได้แล้วนะคะ กระถางนี้เนาะอยู่ในกระถางหกเลยนะคะ เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะคะ แต่สำหรับใครที่เลี้ยงเพื่อความสวยงามเนาะก็เอาไปอัพขึ้นกระถางแปดได้เลยเหมือนกันนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองรวยไม่เลิกนะคะ ชื่อไพเราะนะคะ มีติดบ้านไว้เนาะรวยไม่เลิกนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นชายชนนะคะ ชายชนป้ายแบบนี้เลยนะคะ ชายชนนะคะ กระถางที่สามนะคะ กระถางที่สี่จะเป็น สีเทพารักษ์นะคะ สีเทพารักษ์ก็อัพขึ้นหกขึ้นแปดได้แล้วเหมือนกันนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ ต่อไปเซตที่สองกระถางที่หนึ่งอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ จะเป็น ชมพูทวีปไม้แยกหน่อนะคะ หัวก็อาจจะ มีแล้วนะคะ แต่ปุ๊ไม่รู้ว่าเขาจะใหญ่แค่ไหนเนาะ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองเป็นเทพสายรุ้งด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สองนะคะ เทพสายรุ้งกับชมพูทวีปนี่ก็คุ้มแล้วนะคะ ราคานี้ กระถางที่สามเป็นเดือนกันยายนนะคะ เดือนกันยายนนะคะ กระถางที่สามนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นชมพูทวีป ก็ไม่ใช่ขอโทษค่ะ ธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะ นี่นะคะ ขึ้นกระถางหกได้แล้วเหมือนกันเนาะ กระถางที่สี่นะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง ต่อไปเรามาดูเซตที่สามนะคะ เซตที่สามจะเป็น ตับเดือนนะคะ ตับเดือนนะคะ อันนี้มีตำหนินิดหน่อยเนาะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นเดือนเมษายนนะคะ มีลูกหนึ่ง แล้วก็มีหัวแล้วนะคะ เอาไปไปแยกลูกแล้วก็ผ่าหัวอัพกระถางเนาะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางห้านะคะ กระถางที่หนึ่ง เดือนเมษายน กระถางที่สองจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใครสะสมตับเดือนเนาะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ กระถางที่สามจะเป็นเดือนมีนาคม ตัวหายากอยู่เหมือนกันนะคะ เดือนมีนาคม กระถางที่สามนะคะ ใครสะสมตับเดือนนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นเดือนพฤษภาคมนะคะ พฤษภาคมขึ้นกระถางแปดได้แล้วนะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ เซตที่สามนะคะ เซตที่สาม ก่อนจะไปเซตที่สี่นะคะ ปูก็มีเซตพิเศษนะคะ เซตพิเศษมาแบ่งปันนะคะ หนึ่งเซตจะมีห้ากระถางเนาะ เซตละห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ คุ้มนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ ดูความด่างเขานะคะ ด่างสวยทุกใบ ศิลานักปราชญ์นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นสยามนฤมิตลุ้นนะคะ ผ่าจากแม่ด่างนะคะ สยามนฤมิตลุ้นนะคะ ผ่าจากแม่ด่างเนาะ กระถางที่สามจะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ป้ายสวยๆ ป้ายลึกๆแบบนี้เลยนะคะ มหาเศรษฐีนะคะ ราคานี้แค่สามกระถางนี้ก็คุ้มแล้วนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นพรหมพิมานนะคะ พรหมพิมาน ป้ายแบบนี้เลยนะคะ พรหมพิมานนะคะ พรหมพิมาน กระถางที่สี่นะคะ กระถางที่ห้าจะเป็นณเมืองจันทร์นะคะ ณเมืองจันทร์ ไม้กัดสีชมพูเนาะ โตเต็มที่นะคะ ณเมืองจันทร์นะคะ กระถางที่ห้า คุ้มมากนะคะ เซตพิเศษนี้ห้าร้อยบาทนะคะ รวมส่งนะคะ เซตต่อไปนะคะ เซตต่อไปเป็นเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ก็มีสี่กระถางเหมือนกันเนาะ ราคาก็สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเหมือนกันนะคะ กระถางที่หนึ่ง แม่จะเป็น ธาตุบางแก้วพ่อเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางหกเลยนะคะ ต้นนี้ นี่นะคะ เอาไปอัพขึ้นแปดได้แล้วเหมือนกันนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหัวหรือยังนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง เป็นบอนกาบนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ สองต้นในกระถาง แม่เป็นสิงหนคร พ่อเป็นทับทิมทองนะคะ นี่นะคะ เป็นบอนกาบนะคะ สองต้นในกระถาง กระถางที่สอง แม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อไปทับทิมทองนะคะมีสองต้นในกระถาง ต้นนี้ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยเอาไปแยกนะคะ กระถางที่สาม แม่ก็เป็นสิงหนครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะเป็น บอนกาบแดงอย่างนี้นะคะใบนี้ติดด่างมาแบบนี้เนาะนี่นะคะ เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไปเป็นเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งแม่เป็นลูกไม้ด่างพ่อเป็นทับทิมทารานะคะอยู่ในกระถางหกนะคะเป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบนะคะใบนี้เหลืองแล้ว น่าจะทิ้งใบนะคะก่อนส่งปูก็จะเด็ดออกให้เนาะ นี่นะคะเป็นบอนกาบนะคะกระถางที่หนึ่ง มาดูกระถางที่สอง โอ้โหสวยมากนะคะมีสามต้นในกระถางเลยนะคะแม่จะเป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ ดูความด่างเขาของต้นนี้ เหมือนจะด่างฮาร์ปเลยนะคะดู สวยมากสวยมากจริงๆใครอย่าพลาดนะคะเซตนี้ กระถางที่สาม แม่ก็เป็นสาวนครชัยศรีพ่อก็เป็นทับทิมทองอยู่นะคะ นี่นะคะด่างแบบนี้เลยมีสองต้นในกระถางนะคะ ดูความด่างเขากระถางที่สามนะคะกระถางที่สาม ต่อไปกระถางที่สี่ แม่เป็นสิงหนครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะเป็นบอนกาบด่างเปรอะแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อุ้ยแอบแอบมีเพิ่มมาอีกต้นหนึ่ง นี่นะคะกระถางที่สี่ เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า ต่อไปเซตที่หกนะคะเซตที่หกกระถางที่หนึ่ง แม่จะเป็นเศรษฐีเงินล้านพ่อเป็นโชคมงคลนะคะ จะเป็นสีชมพูเนาะอันนี้ใบล่าสุดกับหลอดใหม่นะคะก็จะแอบมีติดด่างมาแบบนี้เนาะอยู่ในกระถาง กระถาง ห้าจุดห้า หรือเปล่านะคะนี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองแม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ ด่างแบบนี้เลยนะคะมีสามต้นเลยนะคะสามต้นในกระถางเนาะ บางใบใบนี้น่าจะช้ำนะคะตอนส่งเนาะ นี่นะคะมีสามต้นในกระถางดูความด่างเขานะคะ กระถางที่สามแม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะเป็นด่างเปรอะนะคะมีสองต้นนะคะหนึ่งต้นจะเป็นบอนกาบเนาะ นี่นะคะ ด่างเปรอะอย่างนี้เลยนะคะกระถางที่สามเอาไปแยกนะคะ กระถางที่สี่แม่เป็นเวทมรกตพ่อเป็น ทับทิมทารานะคะจะเป็นด่างเปรอะใบยาวแบบนี้เหมือนกันเนาะ แต่เขามีลูกนะคะสองสามต้นเลยเนาะ นี่นะคะ นี่กระถางที่สี่นะคะ เซตที่หกนะคะเซตที่หก เซตต่อไปนะคะ เซตต่อไป เซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็นลูกไม้นะคะ อยู่ในกระถางหกเนาะ แม่เขาจะเป็นสยามเพร์ลนะคะ พ่อเป็นลูกไม้แดงนะคะ นี่นะคะ แต่แม่จริงๆอ่ะเขายุบนะคะ หัวก็ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ น่าจะใหญ่นะคะ แต่ดูลูกเขามีสามสี่ต้นเลยนะคะ เอาไปแยกแล้วก็ทำจำนวนนะคะ สำหรับใครที่ชอบขยายเนาะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ จะเป็นปลายน้ำนะคะ จะเป็นปลายน้ำนะคะ ฟอร์มกอแบบนี้เลย แม่มียุบไปหนึ่งต้นนะคะ มีสามต้น อันหน่อกำลังมาตรงนั้นอีกนะคะ นี่นะคะ มีหัวแล้วเหมือนกันนะคะ เซตที่เจ็ดนะคะ กระถางที่สามจะเป็นสีเทพารักษ์นะคะ สีเทพารักษ์นะคะ กระถางที่สามเนาะ ขึ้นหกขึ้นแปดได้แล้วนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีป ขึ้นหกขึ้นแปดได้แล้วเหมือนกันนะคะ กระถางที่สี่นะคะ เซตที่เจ็ดนี้คุ้มนะคะ ได้กระถางใหญ่สองเนาะ มาดูตัวสุดท้าย ปูจะแบ่งปันเนาะ จะเป็นเทราปตีนะคะ เขาจะเป็นไม้จอมนะคะ ไม้จอมผ่านานแล้วแต่ว่ามีลูกหนึ่งนะคะ ลูกหนึ่งอยู่ในกระถางแปดเลยนะคะ เอาไปก็คือไปตั้งแม่ได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางเนาะ นี่นะคะ ปูแบ่งให้ที่ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง นี่นะคะ ใหญ่ๆเลย มีลูกหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่ง เจ็ดเซตนะคะ ฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ